สวัสดีลูกค้าลา Rave Bulls Superbike ทุกท่านค่ะ กลับมาพบกับแอดมินในวันจันทร์เลยนะคะสำหรับคันนี้ค่ะแอดมินมาพร้อมกับของเด็ดที่เพิ่งเข้าใหม่อีกหนึ่งคันค่ะสำหรับคันนี้เป็น Harley Davidson LOW RIDER S นะคะ ตัวรถเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะลูกค้า เห็นแถบแดงๆนั่นไหมคะ คันนี้เป็นเครื่อง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด CUBIC นะคะ เลขไมล์คันนี้ค่ะ เลขไมล์เพียง แปดพันสี่ร้อย ไมล์เท่านั้นค่ะ สำหรับ Harley Davidson LOW S คันนี้ค่ะลูกค้า สเปคของตัวรถนะคะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ เครื่องเดิมก็คือ หนึ่งร้อยสิบสี่ นะคะ แต่คันนี้ค่ะเราได้ทำ Screaming Eagle Stage สี่ นะคะ เป็น หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด CUBIC ค่ะ สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ CC ค่ะลูกค้า คันนี้แอดมินผู้ชายนะคะ แอดมินจิมลองขี่แล้วค่ะ บอกว่าโหรถคันนี้แรงจริง แล้วก็ขี่ดีจริง ขี่ไม่ยากด้วยนะคะ คันนี้ทำมาดีค่ะ สมบูรณ์ perfect ทุกจุดนะคะ คันนี้สเปคก็เป็น MLY ค่ะ เป็นตัวประกอบไทยมองไม่เห็นนะคะ เพราะว่าชุดโม่งปิดไว้นะคะ ตัวรถค่ะเป็นสีดำเงา Vivid Black เดิมๆจากโรงงานนะคะ นี่ค่ะก็จะโลเอ่อเป็นฟอนต์ของรุ่น Low S นะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังเป็นตัวที่เป็นจอแบบหน้าจอสองเรือนไมล์อยู่นะคะ เป็นเอกลักษณ์ของ Low S นะคะ ก่อนที่จะเปลี่ยนเป็นไมล์เดียวนะคะ ของแต่งคันนี้ค่ะ อย่างแรกเลยที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็เป็นชุดเครื่องนะคะ เครื่องค่ะเป็น Screaming Eagle นะคะ เป็น Stage สี่ ค่ะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด CUBIC ค่ะ เป็นเครื่องยนต์ที่เยอะที่สุดตั้งแต่แอดมินเคยขายมาแล้วนะคะ แรงจริงค่ะ ใครที่โหแบบชอบรถซิ่งๆ แรงๆนะคะ แล้วก็smooth ขี่ดี ขี่ง่ายนะคะ คันนี้เลยค่ะ ขี่ง่ายจริงนะคะ หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด CUBIC สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบ CC ไปดูที่เครื่องอีกด้านหนึ่งกันค่ะ นี่ค่ะจะมีเป็นคลิปแดงแล้วก็เป็น SE ก็คือ Screaming Eagle นั่นเองค่ะ เต็มสูบค่ะสำหรับเครื่องตัวนี้นะคะ แล้วก็ท่อค่ะ ท่อตัวนี้เป็นของ F A B นะคะ ยี่สิบแปด Industry ค่ะ ลั่นลั่นนะคะ กรอง Screaming Eagle นะคะ แล้วก็คันนี้จูน Direct Tune นะคะ จูนมาเรียบร้อยขับ Perfect ค่ะ ตัวนี้ หนึ่งร้อยหกสิบ กว่าม้านะคะ ถัดมาค่ะก็จะเป็นชุดโม่งก่อนค่ะ ชุดโม่งนะคะเป็นของ Somsong นะคะ สุดฮอตสุดฮิตเลยค่ะ หล่อมาก ไฟหน้าค่ะ เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก BAJA ดีไซน์นะคะ แล้วก็ไฟเลี้ยวค่ะเหลืองๆด้านข้างนี้นะคะ BAJA เช่นเดียวกันนะคะ หล่อจัดเลยค่ะคันนี้นะคะ เบาะค่ะเป็นของเรเบล่านะคะ แล้วก็พักเท้าค่ะคนขับ พักเท้าคนซ้อนเป็นของ THRASHIN นะคะ แฮนด์ค่ะ ตุ๊กตาเป็นของ THRASHIN เช่นเดียวกันบวกกับแฮนด์ ODI นะคะ สูงรวมกัน สิบสอง นิ้วค่ะ ปลอกแฮนด์เป็นของ VANS นะคะ แล้วก็ชุดเครื่องเสียงบลูทูธค่ะ นี่เลยบวกกับลำโพงนะคะ เป็นของ Kicker ค่ะ คันนี้ก็คือฟังเพลงได้เลยนะคะ ขับไปฟังเพลงไปได้เลยค่ะ ยังไม่เพียงพอเท่านั้นค่ะ ไปดูกันต่ออีกด้านหนึ่งค่ะ ของเด็ดมีอีกหนึ่งด้านนะคะ นี่ค่ะ ฝาแดงๆแบบนี้นะคะ อันนี้เป็น Easy Cut นะคะ เป็นชุด Easy Cut ของ วี พี นะคะ นิ่มมากนะคะ แล้วก็คันเกียร์เป็นของ THRASHIN เช่นเดียวกันค่ะ สายฟ้าสายฟ้าแบบนี้นะคะ สายหัวเทียนสีแดง Screaming Eagle ค่ะ เข้ากับเครื่องยนต์ที่เป็น Screaming Eagle เช่นเดียวกันค่ะ รถปี ยี่สิบเอ็ด นะคะ เลขเกียร์ ที สองหนึ่ง ค่ะลูกค้า ฝาถังน้ำมันค่ะ Pop Up เป็นของ HD นะคะ คันนี้โห แค่ของแต่งก็คุ้มแล้วค่ะ แล้วก็ไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายของ Drag นะคะ เป็นไฟท้าย แอล อี ดี ไฟเลี้ยวในตัวด้วยนะคะ หล่อจัดเลยค่ะ คันนี้ของเด็ดจริงๆนะคะสำหรับราคาค่าตัวนะคะ ตารางการดาวการผ่อนค่ะ เดี๋ยวแอดมินมาลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ ลูกค้าที่ description ด้านล่างคลิปนี้ค่ะ ของแต่งแอดมินให้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ไม่ไม่มีถอดแต่อย่างใดนะคะ บอกเลยว่าครบทุกชิ้นตามนี้เลยนะคะ ลูกค้าจัดหนักจัดเต็มแบบนี้นะคะ ราคาค่าตัวตารางการดาวการผ่อนค่ะ เดี๋ยวมาลงรายละเอียดไว้ให้นะคะ ซื้อสดได้จัดไฟแนนซ์ได้ค่ะ ส่งรถได้ทั่วไทยเช่นเดิมเลยนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจโทรหาแอดมินหรือทัก ไลน์ Official หาแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปแล้วค่ะลูกค้าพบกันใหม่ในคันหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ